ขายแรงงาน เราก็ต้องการแลกเปลี่ยน แต่แรงของเราเนี่ย มันจะจีรังยั่งยืนไหมล่ะ มันถดถอยไปทุกวันไหมนะ ถ้าไปบอกตัวเองมีกำลังทำไปทำไป ก็ต้องมีการพักเหนื่อย ให้เข้าที่ก่อน พักผ่อนก่อน ค่อยว่ากันต่อ ค่อยทำต่ออย่างเป็นต้น มันก็เป็นสัจธรรมอยู่ในตัว แต่ที่สุดของมันก็ ถ้าเรา เจ็บไข้ได้ป่วยเขาเรียกว่า เมื่อยล้าอ่อนแรง ขายแรงไม่ได้ เพราะไม่มีแรงจะขายไง ขายไปแล้วทีนี้ ทำไปแล้วเสร็จแล้ว ถ้าโดน เขาคดเขาโกง ยุ่งนะเขาบอกว่าเบี้ยว ไม่จ่าย ค่าแรงไม่ได้ เขาเรียกคอตกได้ทีนี้ หัวจิตหัวใจก็โอ้